สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่ไม่ได้มาทำกับข้าวเองนะคะ วันนี้เสี่ยน้อยนะคะ มาทำกับข้าว แล้วก็ เรียกแม่มี่ให้มาถ่ายนะคะ แม่มี่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ลุกมาถ่ายให้แกนิดนึง แกบอกว่าเดี๋ยว FC กับข้าวจะ คิดถึงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แกทำ2เมนูนะคะ เมนูแรกก็ ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ผัดกะเพราปลาหมึกก็พริก เบาๆค่ะ พริก9เม็ดนะคะ แล้วก็
กระเทียม9 กลีบ
กระเทียมก็9กลีบนะคะ เอาเลขมงคล แกกินไม่เผ็ดค่ะ แกกินไม่เผ็ดเหมือนแม่มี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะใช้พริกน้ำปลาแทน
แล้วก็ตัวนี้ผัดผักกาดดองนะคะ ก็มีผักกาดดอง แล้วก็วุ้นเส้นไข่ มีหมูนิดนึง แล้วก็พริก9เม็ดเช่นเคยค่ะ กระเทียม9กลีบนะคะ เสียท่าน เสียงแม่มี่ก็อาจจะมีมัวมัวไปบ้างนะคะ มัวมัวเมานะคะ พอดีว่า ยามันก็แรงนิดหนึ่ง แต่ก็ยังเอามีคลิปมาถ่ายมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงของเชฟน้อยกันเลยค่ะ เราจะมาดูเชฟน้อยนะคะ ปรุง ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ
แรกเปิดไฟอ่อนๆก่อน น้ำมัน2 ช้อน
น้ำมันเท่าไหร่เชฟ
3 ช้อนชา 3 ช้อนโต๊ะ
น้ำมัน3ช้อนโต๊ะนะคะ หน้าเชฟของเรานะคะ มันน่ามากเลยค่ะ แม่มี่ก็ยืนเกาะฝาประตูเอาไว้กันล้มนะคะ
ก่อนอื่นก็จะลงพริกเลยนะครับ
จากนั้นนะคะ
ไฟอ่อนๆ
ทุกทีนะคะ ทุกทีแกจะมี FC แบบ ใน YouTube นะคะชอบเอ้ยไม่ใช่ใน Facebook นะคะ
นะครับไม่ได้ เมื่อ ไม่ต้องให้ถึงกับมันไหม้นะครับ แค่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง ใช้เวลาอีกนานในการผัดปลาหมึกนะครับ
จากนั้นเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ อ้าว เชฟ นี่นะคะมาดูใกล้ๆนะคะ
เร่งไฟนะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ โอเคกลัวพริกไหม้
ผัดทีจานถึงปากซอย
โอ้อร่อยเนาะ นะครับเราจะตามด้วยเครื่องปรุงนะครับต่อไปนี้
เราจะตามด้วยเครื่องปรุงกันแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเชฟน้อยใส่อะไรบ้างนะคะ
มีรสดีนะครับ รสดีก็ประมาณ2ช้อนชา
รสดี2ช้อนชา โอเค ผัดกะเพราสูตรพี่น้อยนะคะเชฟน้อยรสดี2ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ
ตามไป
คือถ้าไม่ได้ใส่ก็คงจะขาดใจอะค่ะ
ผงชูรสก็1ช้อนชา
ผงชูรส1ช้อนชานะคะ
ครับ ขาดไม่ได้คือซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนั้นคือซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ มันก็จะมีความแปลกๆนิดนึง ไม่รู้ว่าผัดกะเพราปลาหมึกจะเท่ากับจาน 2,000 ที่ลงข่าวหรือเปล่า จากนั้นนะคะก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ
ตามน้ำตาล 1ช้อนชา
1ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยใส่ไหมครับ
ใส่ครับใส่ที่หลังครับ
น้ำมันหอยใส่ทีหลังนะครับ อันนี้ปลาหมึกนี่ปลาหมึกสดๆมาจากไหนนะคะเสียค่ะ
ตลาด
มาจากตลาด
บางโจ
ไม่ใช่มั่งตลาดบ้านพรเปล่า ตลาดบ้านพรนะคะเหลือจากตกปลาเมื่อคืน
ไม่
พอเหลือจากตกปลาเมื่อคืนเราก็เอามาผัดกะเพรานะคะ เพราะเป็นปลาหมึกสดมาก
ไม่ได้ที่นะครับ
ไม่ชิมเลยเหรอเชฟ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องชิมนะคะ โอเค
เดี๋ยวให้เกียรติคุณแม่ชิมนิดหนึ่ง
ไอชิมจะรู้รสไหมอะกินยาเข้าไปแล้วไม่รู้เรื่องแล้วอะ โอเค
เอาแล้วนะ เราจะลงใบกะเพราแล้ว
โอเค
รสชาติขาดอะไรไหม
ไม่ขาด รสชาติได้ที่เลยค่ะ
ใบกะเพราสำหรับ
จากนั้นใบกะเพรานะคะ
พี่น้อยจะเป็นคนชอบใบกะเพราเยอะๆนะเขาเรียกว่าผัดกะเพราฉะนั้นมันต้องใส่ใบกะเพราเยอะๆ
โอเค
ใบกะเพรานิดเดียวมันไม่หอมนะครับ ความหอมรสชาติมันไม่มี
บ้านนี้กินเหมือนกันนะคะ ว่าใบกะเพราเยอะนะคะ น้อยเอาขวดไอ้ น้ำมันหอยมาให้ดูหน่อยสิ คือจริงหันหน้ามาหน่อย จริงๆเราไม่ได้ใช้ยี่ห้อ
เอาเลย
นี้นะคะ
ซื้อ
วันนี้เราใช้ยี่ห้อนี้ ถ้าใครใช้ยี่ห้อนี้ก็พยายามใส่ให้น้อยลงนะคะ อย่าใส่เยอะ เพราะว่า มันเค็ม มันจะมีรสชาติออกความเค็มนิดนึง ไม่เหมือนกับ
เอานะครับ
สามแม่ครัวนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ
ปิดแก๊สได้นะครับนี่คือเรียบร้อยนะครับใบกะเพราเราใส่ไม่นานนะครับเพราะว่ารสชาติกลิ่นมันหาย
โดยที่ เสร็จแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพราของพี่น้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมาก ปลาหมึกก็จะตัวเล็กนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกตัวเล็ก แต่ก็โอเคนะคะ เพราะว่าเป็นปลาหมึกสดค่ะ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปผัด ผักกาดดองกันต่อเลยนะคะ ในสูตรของภาคเหนือนะคะ พี่น้อยบอกว่า เราจะผัด ผักกาดดองของสูตรภาคเหนือนะคะ ไปค่ะ ไปผัดผักกาดดองกันค่ะ เราจะมาเริ่มผัดผักกาดดองกันต่อเลยนะคะ เชฟน้อยของเรานะคะ ใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ ส่วนน้ำมันก็ราวๆอยู่ประมาณ3ช้อนโต๊ะได้ไหมอ่ะ
สี่
4ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่ไข่4ใบก็4ช้อนโต๊ะ เอ้ย 4ช้อนโต๊ะนะคะ
ไข่ลดดีกว่าลดสามก็ได้
อันนี้จะผัดแบบสูตรภาคเหนือนะคะ อันดับแรกนะคะ
ความร้อนของน้ำมันนิดนึง
พี่น้อยของเราก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะคะ
ให้มันหอม ตามด้วยพริก
จากนั้นก็ตามด้วยพริกนะคะ
9 เม็ด
พริก9เม็ดนะคะ เป็นมงคล มงคลทั้งกระเทียมทั้งพริกนะคะ
ตามด้วยหมูเลยนะครับวันนี้
แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนิดหน่อยนะคะ หมูเราใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่พอเป็นพิธีค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยไข่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดูหน้าเชฟ ดูหน้าเชฟของเราก่อนนะคะ แม่มี่ใช้ระบบ ยืนพิงประตูไว้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นจะมีอาการเซ
นะครับจากนั้นเราจะ
แล้วก็หลับ จากนั้นพี่น้อยก
ข็ยี้นะครับให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ
ยีไข่เลยนะคะ
เครื่องปรุงทีหลัง นี่ครับเมื่อไข่เซตตัวปุ๊บ เราจะลงนะครับ ลง ครับเมื่อไข่เซตตัวเราจะลงแบบนี้เรียบร้อย ผักกาดดองนะครับ
ดูหน้าตาขมักเขม้นมากเลยนะคะ ดูทางไกลแบบขมักเขม้นมากนะคะ จริงจังมาก จริงจังมาก น้องสาวไม่บาย พี่ชายทำคลิปแทนนะคะ
ครับ เติมน้ำมันนิดหนึ่งนะครับน้ำมันรู้สึกว่าจะน้อยไปหน่อยเพราะไข่เยอะนะครับ
โอ้โห
น้ำมันเพิ่มช้อนชา
ช้อนชาบ้านแกสิ1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ
ด้วยช้อนโต๊ะ ครับตอนนี้เราเข้าหาเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุง
อันดับแรก
น้ำตาล ผงชูรส1ช้อนชานะครับ
คือทำไมไม่ได้กินผงชูรสมันจะช็อกตายอะค่ะ
กินหน่อยก็ได้ครับ
ฮะ
จากนั้นรสดีที่เราเตรียมไว้นะครับ รสดีที่เตรียมไว้เราใส่ให้หมดนะครับแค่หนึ่งช้อนชานะครับก็เดี๋ยวเรามีเครื่องปรุงตัวอื่นที่จะใส่เพิ่ม
โอเค รสดีกับผงชูรสอย่างละ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ หมดพอดีค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ1 ช้อนโต๊ะพอดีนะคะ
ใส่หมดทุกเลยนะครับ นี่ ซีอิ๊วขาวหมดมาเติม
ซอสฝาเขียวนะคะ
ซอสฝาเขียวหน่อยหนึ่งนะครับ
2ช้อนโต๊ะได้นะคะ ราวๆนี้ จากนั้นก็ ผัดนะคะ
เนี่ยนะครับให้ผักกาดดองนะครับมันสุกแล้วมันจะนุ่ม
กาดองสุกแล้วมันจะนุ่ม
เติม ในการนี้ต้องใส่เติมน้ำปลาแล้ว
แล้วก็มีน้ำปลาด้วยนะคะ
จากนั้นเติมน้ำตาลนิดหนึ่ง น้ำตาลก็ยาก
คือกระปุกน้ำตาลบ้านนี้มีปัญหานะคะ น้ำตาลบ้านนี้มีกระปุกน้ำตาลทำครัว1กระปุก แล้วก็น้ำตาลสำหรับชงกาแฟอีก1กระปุกนะคะ
น้ำตาล 1ช้อนชา
หมุนหากันอยู่นั่นละค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ยัง
เราใส่น้ำตาลไป 1 ช้อนชานะคะ
ไม่เสร็จนะครับขั้นตอนยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้พอได้ที่นะครับ เราจะตามด้วย นี่ครับ
น้ำมันหอยใส่ยังอ่ะ
วุ้นเส้นน้ำ โอ้ตกน้ำมันหอยนี่มัน
ลืมน้ำมันหอยนะครับ เชฟลืมน้ำมันหอยครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เค็มนะครับ น้ำมันหอยยี่ห้อนี้ครับ แต่อร่อย
ความเค็มจะถูกดูดด้วยเส้นร้อนนะครับ
โอ้โห ค่อยๆโรยนะคะ
เส้นร้อนจะกลืนนะครับน้ำที่มีอยู่ก็จะเหี่ยวแห้งหายไปนะครับ
เส้นนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 1ห่อได้เนาะ เส้นสด
ครึ่งห่อ
ครึ่งห่อเลย ครึ่งห่อใหญ่
ครึ่งห่อขนาดกลาง
ครึ่งห่อขนาดกลาง เส้นสดนะคะ เส้นสดนี่ครึ่งห่อนะคะ ครึ่งห่อเล็กสิ โอ้โห ผัดซะเนียนเลยนะคะ แรงดีไม่มีตกนะคะ
อันนี้คือจบแล้วนะครับ จบแล้วครับปิดแก๊สเพราะว่า นานมากไม่ได้เส้นร้อนมันจะ
โอเค
ไหม้ทำให้กระทะไหม้นะครับ กระทะไม่ได้ไหม้นะครับสังเกตดูไม่ได้ไหม้นะครับ
มันจะไหม้ได้ไหมอะคะ
เพราะว่า
น้ำมันไปตั้งหลายช้อนโต๊ะ
เส้นร้อนมันจะดูดถ้าผัดไปนานๆก็จะไหม้เหมือนกันเพราะเส้นร้อนมัน ทำให้น้ำมัน หดตัว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เมนูที่2นะคะ ผัดผักกาดดองนะคะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะทานข้าวเที่ยงกันแล้วค่ะ เพื่อนๆไปทานข้าวกับแม่มี่กันนะคะ วันนี้เชฟน้อยนะคะ กับแม่มี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ